มาค่ะพี่น้องมากินป่นปลาใส่อัน อ่าบักบวบกับอันใส่ อ่าอีหยังก่อนล่ะ บักบวบกับเห็ดพี่น้องจ๋ากับผักลวกผักลวกตามมีตามเกิดผักตามมีตามเกิดพี่น้องจ๋ามีขิงพร้อมมากินกันค่ะพี่น้องมาสวบน้ำมะดามเด้อค่ะเด้อแล้วก็ข้าวสวย <laughs> มาจ้ะมา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปกไปสู้ผู้สู้คนจ้า มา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 มื้อนี้มาดามสิพามากินข้าวมาสวบข้าวพี่น้องจ้าข้าวก่ำนะคะข้าวสวยข้าวก่ำอ่า ซุป ซุปอันเห็ดนะคะเห็ดดอกหนึ่งดอกใหญ่ๆดอกดอกใหญ่ๆนะคะ เห็ดดอกหนึ่งใส่กับมะเขือใส่ป่ามาพี่น้องเราระยะห่างกินตามมีตามเกิด ช่วงนี้ต้องกินประหยัดประหยัดเนี่ยพี่น้องจ้า นะคะเนาะมาค่ะมาสวบน้ำกันเลยผักกระตามเห็นได้ค่ะเด้อมีขิงน้ำค่ะกินขิงสด อืม อืม แซ่บพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม หอม กินเลยค่ะ หอมกระเทียม ขิงข่าตะไคร้สมุนไพรเฮา ไม่ได้ออกไปทางใด กินมันเลย ม่วนไทย แซ่บพี่น้องจ้า น้ำฟางพี่น้องจ้า ฟานฟางหน่อยมาดามต้มต้มกินน้ำฟางพี่น้องจ้าได้เลียดได้ล่ม แดงจึงครึ่งดีดี อืม กินต่อกินต่อ อืม หวาน อืม มื่อนี้ไม่ได้ทาปากทาข้อทาข้างไว้พี่น้องแล้ว หน้าสดสด Come eat with me everyone โอ้บ่ต้องมาดอกว่า ตอนนี้เขาห้ามพ่อกันพี่น้อง กักขังตัวเอง ในบ้าน เพื่อความปลอดภัยด้วยพี่น้องเด้อ สุผู้สุคน แดดดีดีมั้ย รัฐบาลเขาก็บอกแล้วว่า ให้กักขังตัวเองอยู่ในบ้านซะก่อนเด้อค่ะเด้อสถานการณ์มัน อันนี้ก่อนเพราะว่าอยู่อังกฤษคนเพิ่มขึ้นทุกมือพี่น้องเอ้ย คนติดเชื้อเพิ่ม คนตายเพิ่ม ให้ตามคำแนะนำของรัฐบาลเขาเด้อค่ะเด้อ อย่าออกไปข้างนอกถ้าเขาบ่จำเป็นเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เผ็ด ป่นใส่พริกป่น อืม อืม มาพี่น้องมา อืม อืม มังน้ำ ต้มมังน้ำ แซ่บๆ น้องกิ๊กกับเม็ดอิ่มซิมละพี่น้องไปทางใดก็ได้ บ่ไปพร้อมพุ่นละ เบิ่งในข่าวเอา อืม ขิงนี่ดีแล้วพี่น้องเด้อกินสดกินต้ม หรือที่ต้มเป็นกิน ยามมื้อเช้า ก่อนกินอาหาร มื้อละฟานซองฟาน ต้มกินพี่น้องจ้า อืม ใส่แล้วกระเทียมพอเลย อืม นี่หอดกระเทียมเลยพี่น้อง เขาว่าให้ห่างกันจักเม็ดก่อนเขาว่าให้ห่างกันเท่าใด กินกระเทียมไปพี่น้อง ไม่ผู้ใดเข้าใกล้เฮาดอกไป อืม อืมแซ่บพี่น้องจ้า เฮ็ดดอกเดียวดอกง่ายไง แล้วก็ผักข้อเจ็ด อืมมะเขือม่วงรสเผ็ด <laughs> ซุปใส่น้ำกัน มีหยังซุปใส่ไปเลยพี่น้อง แซ่บคือเก่า ช่วงนี้ต้องกินเพื่ออยู่ อืมโทษด้วยค่ะเด้ออืม มันกระเทียมเหมือนกัน อืม คำใหญ่ๆเผ็ดๆอืม อืม น้ำต้มฟางแดงจึงคือ พอดีเป็นวันนั้นพร้อมก็เลยมาต้มกินพี่น้องครับเลือดครับลม ดีครับ ใส่สอง ใส่สองสามแท่งเนี่ย แท่งไฟแท่งฟางฟางอ่ะ ต้มใส่กาน้ำร้อนเลย มาดามพอดีมาดามมีสองกา การนึงไปต้มชาน้ำชากาแฟให้สามี การนึง ต้มฟางไปเลยพี่น้อง จังไม่ได้เปิดแก๊สต้มมันดู <laughs> มาเด้อพี่น้องแซ่บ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  อืม แซ่บแซ่บพี่น้องเห็นมันเสียงสีมันว่าเป็นหยังเลยพี่น้องนะ ทางไหนแซ่บขึ้นเรา มักน้ำ บ้านเฮา อืม อืม อืมอืม เผ็ดพี่น้องเผ็ดกระเทียมพร้อม ทั้งเผ็ดกระเทียมทั้งเผ็ดป่น อืม เนี่ย เลยเจือ ว่าจะกัดบักแตงซะน้ำบักกัดอ่ะ เอาไว้ตำ นั่งอยู่หน่วยหนึ่งกับอันเครื่องนี่แหละ งั้นเมื่อเดี๋ยวมันจะได้ออกไปซื้อ อันนี้ก็สิสองขาด พี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอสุขคนเด้อค่ะเด้อคุณหมอเอ้ย หมู่เจ้าก็เสียสละคักแน่ ขอให้สู้ๆเด้อคุณหมอจ๋า สุผู้สุขคนเด้อคุณหมอทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลทั้งบุคลากร ที่เฮ็ดงานอยู่กับโรงพยาบาลนะคะต้องใกล้ชิดกับคนไข้คนติดเชื้อพี่น้องจ๋าขอเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ สู้ๆเด้อค่ะคุณหมอคุณพยาบาลจ๋าบุคลากรสุผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ สำคัญที่สุดเลยค่ะ นะคะถ้าบ่มี พวกคุณหมอนี่คนป่วยคนไข้ก็สิยากเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งสำคัญเลย สู้ๆทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ กินก็ กินเพื่ออยู่ไปพี่น้องจ้า แล้วก็กักตัวเองไว้ในบ้าน ตามที่เขาบอกเด้อพี่น้องตามรัฐบาลบอกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืนอย่าดื้ออย่าอันนี้เขาคันว่าจำเป็นอย่าออกไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเหตุการณ์เหตุงานก็ให้ปกปิดรักษาเจ้าของเด้อค่ะเด้อล้างมือดูๆปิดหน้ากาก หน้ากากอนามัย นะฮะ สู้ๆเป็นน้ำกันพี่น้องจ้า ผู้ใดเป็นก็ขอให้หายเด้อ อืม เศร้าละ นี่ก็สิไว้กินอีก เมื่อละฟานสองฟานกันยังดีแล้วพี่น้อง คิง โอเคไหมล่ะ คำเมนตะกี้นะบอย คำเมนบอกว่า กักขังตัวเอง สิสวบไล่เติบ มันนี่สวบซ้ำนี่ กินนี่อีกคาบนึง สำหรับมาดาม คุยแก้วก่อน บักน้ำก็ต้ม บักน้ำนี่ก็ต้มหน่วยนึงแบ่งไว้กินครึ่งนึงไปอีกขาบนึง จำหนัง แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วพี่น้องจ้ะอิ่มเนาะ อืม ขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังด้วยค่ะพี่น้อง สู้ๆนะพี่น้องเด้อ อย่าเกลียดจนเกินไปเด้อรักษาจิตใจพร้อมเด้อพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อค่ะเด้อ ตอนแรกมาดามว่าสิบ่กินเด้อเลยเด้อ <laughs> เพราะว่าหาลังคนมาดามก็ คิดพอว่าหาลังคนเอ๊ะเพิ่นสิมีแนวกินแนวอย่างแนวกินบ่นองสิเนาะ แต่ว่าก็เออเอาก็เนาะมันก็ต้องกินเนาะพี่น้องเนาะเครียดไปกะมันก็บ่ได้ซอยหยังเฮาได้หลายเนาะเฮาก็เฮ็ด ชีวิตเฮาให้มันเป็นปกติแต่ว่าก็ ติดตามแล้วก็เฮ็ดตามที่รัฐบาลเขาบอกเขาห้ามให้ออกก็อย่าออกคันผู้ใดเฮ็ดงานก็ให้ป้องกันเจ้าของนะคะมันพี่น้องจ้าโรคภัยมันก็สิได้ลดลงเร็วๆเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะ